ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้เวลา เอ่อ ประมาณ ตีสี่ห้าสิบหกนาทีนะคะ เหลืออีกสี่นาทีจะปล่อยตัว วันนี้เรามีภารกิจอะไรคะเฮีย
วิ่งฮาล์ฟมาราธอน
ฮาล์ฟมาราธอนงาน
มารีน
มารีนมาราธอนนะคะ ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราวิ่งในค่ายค่ะ ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย แต่ว่าเขาเปลี่ยนเส้นทาง reverse นิดนึง วันนี้จะวิ่งไปกลับตัวที่ทุ่งโปรงทองนะคะ ปกติจะให้วิ่งขึ้นเขา วันนี้วิ่งไปทางซ้ายค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่เส้นชัย วันนี้น้องมีภาระอีกแล้วค่ะ เมื่อเช้าตื่นมาตะคริวกินน่อง <laughs> แล้วก็ผู้หญิงผู้หญิงด้วยค่ะ เหมือนปีที่แล้ว เรามาสู้ๆกันนะคะ ลุ้นฝนตกด้วย โอเค เดี๋ยวเจอกันค่ะ
เราสวยขึ้นทุกวันครับหลังจากเราวิ่งแล้วเราแล้วเราก็อ้วนขึ้นทุกวันเช่นกันครับ <laughs> วิ่งเท่าไหร่กินมากกว่าเดิมสองเท่าครับ
กลับตัวที่ไฟกระพริบ กลับตัวที่ไฟกระพริบ กลับตัวที่ไฟกระพริบ
สี่โลหก
ไฟกระพริบ
สี่จุดหกหนึ่ง
กลับตัวที่ไฟกระพริบ
โอ้โห
ไอ้นี่นะ เรียกว่าทำกันแล้ว เขาเรียกว่าอะไรเขาแล้วเขา มันจะ
<laughs>
เตรียมเนินมาขึ้นทางนี้ โอ้ โอ้ my god โอ้ ข้างหน้าเป็นเนิน ฮะ ขึ้นเนิน ไปไหลไปไหล
อันนี้โลที่เจ็ดจุดหกห้า
โอ้ยเต็มรถดูโอ้โห ไปฝั่งนู้นด้วยจะดู
จัง
นี่นะเจ้า
อ่ะ
นั่น
จะสี่ละ จะสี่ละ
โอ้โห จะลงเนินละ
เออ
เต็มตัวดันเนิน ตอนนี้ แปดจุดหนึ่งหนึ่ง กิโล
เออใช่
โอ้ดูวิวข้างหน้ายังสวย
อ๋อสวยสวย อ๋อ
จบแล้วนะไปเป็นสิบกว่าแล้วเอาเหรอ โอ้ยดีแล้ว
วิ่งให้มีความสุข
ขากลับเดินยับ ใช่
ครับเลี้ยวซ้ายครับ ครับซ้ายครับครับ
เลี้ยวซ้ายตรงไปทางหาดทุ่งโปรง ตอนนี้ ประมาณสิบเอ็ดกิโล
หาดทุ่งโปรงทอง
กมที่ สิบเอ็ดจุดสี่ ประมาณ
ชั่วโมงสี่สิบ พาร่างมาได้เท่านี้ก็เก่งแล้วนะ ทุ่งโปรงทอง
โอ้โห
อยู่ตรงนู้นเนี่ย
ทุ่งโปงทองอ๋อนู่น
อ๋อนั่นโกโกงกลางนะ
ไม่รู้ อืม
ยิ้มด้วยครับเวลาหยิบยิ้มด้วยครับทำเหมือน
อยากได้อันนี้
อ่าบราวนี่ อ่า
อืม
ขนมหยิบได้เลยนะครับ
อ่า นี่นี่ ไม่รู้ว่าจะกินเยอะครับ ไง <laughs>
ศาลกรมหลวงชุมพร ในค่ายนาวิกโยธินค่ะ หาดทุ่งโปรงทอง ตอนนี้โลที่ สิบสองจุดหก สองชั่วโมงสี่นาที ปกติ สิบห้า โลต้องได้ สองชั่วโมงสิบห้า
ตอนนี้ สิบสามจุดสามเก้า กิโล เป็นไงมั่ง
เดินอย่างมีความสุข
<laughs>
เราจะไม่บอกความทุกข์ให้คนอื่นได้รับรู้
แต่ปีนี้อากาศดีนะ คือไม่มีแดดแล้วก็
ดีมาก เพราะว่าถ้าเกิดมีแดดเนี่ย
มีละออง
งานนี้น่าจะไม่รอดเพราะว่า
เสร็จ
<laughs> วันนี้มากับเมื่อเช้าตื่นนอนปุ๊บตะคริวกินที่น่อง เอ่อ เพราะว่านอนท่าเดียวเลย พอขยับตัวปุ๊บมาเลยจ้ะ น่องซ้ายแล้วก็สองคือ <laughs> ลูกผู้หญิง ชีวิตลูกผู้หญิงต้องมี น่วมจ้ะ บอกเลยวันนี้ใจล้วนๆ
อีกแปดโล อีกแปดโลเข้าเส้นชัย
ตอนนี้สองชั่วโมงสิบสองสิบสามจุดสี่สอง
สองชั่วโมงสิบสองนาที อีกนิดเดียว
ปกติ ปกติก็วิ่งช้าแล้วนะสองชั่วโมงสิบห้านี่จะสิบห้าโล <laughs> อีกนิดนึง
เดี๋ยวข้างหน้าเป็นทางลงละ
แวะเข้าห้องน้ำด้วยเมื่อกี้ มันไม่ใช่ข้ออ้าง
โอเค สู้ต่อ อ๋อที่ สิบสามจุดแปดหก ขึ้นเนิน พอลงเนินน่าจะเริ่มเข้าเส้นชัยแล้ว กมที่ สิบสี่จุดแปดเก้า ประมาณสิบห้านั่นแหละ เหลือประมาณหกกิโล นี่ทะเล
ยัง อ๋อเหลือที่ สิบ แปดป่ะ แปด สิบแปดของ เก้าเก้า เฮ้ยถึงทะเลแล้ว ผาวะชิราลงกรณ์
อืม
เป็นจุดกลับตัวสุดท้าย เพื่อเข้าเส้นชัย
สิบแปดกิโล
สิบเก้า อ๋อโลที่สิบเก้าใช่ใช่ จุดที่ว่ามีห้องน้ำ อย่างโอ้ โอ้ดู คลื่นลมแรง ฟินเลย
แต่ไม่มีลมเลย
ใช่คราวที่แล้วมีเนาะ นู่นนู่น
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เรามาเจอเพื่อนๆ พระวชิราลงกรณ์
ตอนนี้ สิบแปดจุดสองแปด กำลังจะไปผาวชิราลงกรณ์นะครับไปกลับตัว แล้วก็กลับมาอีกสองกิโล ไปสองกลับสอง เย่ นู่น ครับขอบคุณครับ
เจอพี่ทุกงาน กลับตัว สิบแปด โล สิบแปดจุดเก้าศูนย์
สิบเก้าสิบเก้า
สิบเก้า โลนะคะ เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
กิโลสามกิโลเลยเหรอ
อีกสองโลนิดๆนู่นนู่น สองโลนิดๆทำไมดูไกลจัง
อีกสองโลเอง
พี่ต๊อกเขาจะสู้ๆนะ ตอนนี้เขาใช้ใจนำทาง เย็น เย็นที่ฉีดกับเย็นลมโห
ใช่
เมื่อกี้เขาฉีดที่คอด้วยนะ
อ๋อเหรอ
กับเนี่ย ลงไปที่หลังเนี่ยกับเอว
กินบรรยากาศ
เฮ้ยตรงนี้เย็นอ่ะ
ใช่ใช่ เย
หอยเต็มเลย
้
เก็บหอยไหมคะอย่า หอยเริ่มเย็น บูชาลม สวัสดีค่ะ
กมสุดท้ายกำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วครับ
สี่ร้อยเมตร
หมายเลขปีสองหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดจากทีมโควิคิชั่นค่ะทำเวลาไปที่หนึ่งชั่วโมงสามสิบเอ็ดนาทีเก้าวินาทีค่ะ
ครับต่อไปครับโอออ ฟูลมาราธอนชายครับมิสเตอร์วิก
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my
จบแล้ว เป็นไงบ้างคะ เราจบแล้ว
วันนี้ก็อากาศดีนะ
สำหรับพี่ต๊อกเป็นไง ต๊อกวิ่งเมื่อวานฉีดวัคซีน
ฮะ
เมื่อวานฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนเข็มที่ห้าทับห้าค่ะ จากลูกชีต้า
วัคซีนพิษสุนัขบ้า
วัคซีนของลูกชีต้า
แต่โอเคไม่มีผลอะไรก็โอเคไม่ได้เป็นไข้ไม่อะไร
อ่า ส่วนเชอรี่ เมื่อคืนนอนเป็นตะคริวอยู่ เพราะว่านอนไม่ไม่กระดุกกระดิกเลย เนื่องจากมีภารกิจของผู้หญิงนะคะ ก็เลยแบบเป็นภาระอันใหญ่หลวง แล้ววันเนี้ยจริงๆคิดว่าตัวเองอ่ะจะ ดี เอ็น เอฟ แล้ว ตั้งแต่ประมาณกิโลที่ห้า ห้าหกอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่มีแรงเลย แล้วเหมือนกับเราเราเสียของเหลวในร่างกายเยอะอ่ะ เออ มันก็เลยทำให้มีมีส่วนเหมือนกัน แต่ครั้งอื่นก็ก็ก็เป็นนะ แต่ว่าคราวเนี้ยมันมันค่อนข้างจะไม่ไหวดีนะ วิ่งด้วยใจแท้ๆเลย แล้วก็มีพี่ต๊อกค่ะเฮียต๊อก เป็นแรงผลักดันช่วย
จบแล้ว
ถ้าหนูถ้าหนูไม่จบพี่ต๊อกก็ไม่จบตามค่ะ
<laughs>
อืมขอบคุณนะเฮีย
เท่าไหร่สามชั่วโมงเท่าไหร่นะ
คราวนี้เลยเป็นสามชั่วโมงสามสิบหนึ่งเลยค่ะ ทุกทีก็ก็วิ่งช้าแล้วแหละ
ก็ดี
เข้าประมาณสามชั่วโมงห้านาทีสิบนาทีราวๆเนี้ย เร็ว
ทันเวลาก็ดีแล้ว
เร็วสุดมันสองชั่วโมงห้าเก้าเขาใหญ่ค่ะ อันนั้นซุปเปอร์เนินใช่ไหมเออแต่นี้ก็เหมือนขึ้นเขาลูกเล็กลูกนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามออกกำลังกายแล้วกันเนาะคิดว่าออกกำลังกายยังไงก็เข้าทางละขอบคุณนะคะเฮีย love love
ได้เวลากิน
เดี๋ยวกินข้าว
โอเค
แล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมออกกำลังกายนะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud As the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.